มะเมี๊ย ตำนานรักสองแผ่นดิน เรื่องราวความรักที่ต่างเชื้อชาติ ระหว่าง เจ้าน้อยศุขเกษม และมะเมี๊ย อันกลายมาเป็นตำนานรักที่จบลงอย่างโศกสลด และได้รับการกล่าวขานมาถึงปัจจุบัน ถูกบันทึกเรื่องราวโดย เจ้าหญิงบัวนวล ณ เชียงใหม่ อดีตพระคู่หมั้นคนแรกของเจ้าน้อยศุขเกษมที่ถอนหมั้นไป และถูกถ่ายทอดโดยตรงจาก เจ้าหญิงบัวชุม ณ เชียงใหม่ พระชายาของเจ้าน้อยศุขเกษม เรื่องเริ่มขึ้นในปี 2441 เมื่อเจ้าแก้วนวรัตน์ อุปราชนครเชียงใหม่ ได้ส่งลูกชายคนโตที่อยู่ในอันดับ 3 ที่จะได้ครองนครเชียงใหม่ คือเจ้าน้อยศุขเกษม ไปเรียนต่อที่โรงเรียนเซนต์แพทริก อันเป็นโรงเรียนคาทอลิกของอังกฤษที่เมืองมะละแมง ทั้งนี้ก็หวังจะได้ภาษาไว้ติดต่อค้าขายกับอังกฤษที่เข้าครอบครองพม่า ในว่าการส่งไปครั้งนี้ต้องแอบส่งไปอย่างเงียบๆ ไม่ได้เปิดเผยให้ทางกรุงเทพซึ่งปกครองเชียงใหม่ได้ล่วงรู้ ขณะนั้นอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งพระเจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์ผู้เป็นเจ้าลุงของเจ้าน้อย เป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ และเจ้าดารารัศมี ขนิษฐาของเจ้าอินทวโรรส ได้ถวายตัวมาเป็นพระราชชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเหตุผลที่ทำไมเจ้าราชบุตรจึงส่งลูกชายไปเรียนที่นั่น กล่าวกันว่าเจ้าแก้วนวรัตน์ค้าไม้สักกับพม่าเมืองเมาะละแมง จนสนิทสนมเป็นอันดีกับเศรษฐีพ่อค้าไม้ชาวพม่าคนหนึ่งชื่ออูโพดัง เจ้าน้อยศุขเกษมนั่งช้างจากเชียงใหม่ไปถึงเมาะละแมงได้พักที่บ้านพ่อค้าในช่วงวันหยุด วันเรียนหนังสือก็อยู่ที่โรงเรียนกินนอน จนเมื่อปี 2445 หนุ่มน้อยศุขเกษมวัย 19 ปี ไปเที่ยวตลาดซึ่งเป็นตลาดห่างจากบ้านพ่อค้าอูโพดังราว 10 นาที ก็ได้พบและหลงรักสาวน้อยวัย 15 ปี นามมะเมี๊ยะ ภาษาพม่าแปลว่ามรกต สาวมะเมี๊ยะขายบุหรี่เซเล็ก ภาษาพม่าแปลว่ายามวน หลังจากที่ได้พบพูดคุยกัน สาวมะเมี๊ยะนั้นก็รักหนุ่มน้อยจากเชียงใหม่เช่นกัน ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็จะไปทำบุญตักบาตรร่วมกันเป็นประจำ และณ วัดไจ้ตะหลั่นที่เมืองมะละแหม่ง ทั้งสองได้สาบานต่อกันว่าจะรักกันตลอดไปไม่ทอดทิ้งกัน หากผู้ใดทรยศต่อความรัก ก็ขอให้ผู้นั้นถูกทรมานใจจนอายุสั้น ในปี 2445 เจ้าน้อยสำเร็จการศึกษา ต้องเดินทางกลับนครเชียงใหม่ การจะนำมะเมี๊ยกลับมาด้วย โดยที่ยังไม่ได้บอกกล่าวกับเจ้าพ่อเจ้าแม่นั้น เจ้าน้อยเกรงจะมีปัญหา จึงให้มะเมี๊ยปลอมตัวเป็นชาย อ้างว่าเป็นเพื่อนนักเรียนขอติดตามมาเยี่ยมญาติที่เชียงใหม่ เมื่อเจ้าน้อยกลับมาถึงนครเชียงใหม่ เจ้าน้อยนำมะเมี๊ยมาซ่อนไว้ในเรือนหลังเล็กภายในคุ้มอุปราชซึ่งเป็นที่พักของตน แต่พอไปเข้าเฝ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าแก้วนวรัตน์กับแม่เจ้าจามรีมหาเทวี ก็บอกให้เจ้าน้อยรับรู้ว่าได้หมั้น เจ้าหญิงบัวนวล ธิดาของเจ้าสุริยวงศ์ให้เป็นคู่หมั้นของเจ้าน้อย ตั้งแต่ปีที่เจ้าน้อยเดินทางไปเรียนที่เมืองพม่าแล้ว ทำให้เจ้าน้อยอึดอัดใจพูดอะไรไม่ออก หลังจากเคร่งเครียดกับเรื่องนี้อยู่หลายวัน เจ้าน้อยก็ตัดสินใจนำมะเมี๊ยเข้าเฝ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่ และสารภาพเรื่องทั้งหมดให้ทราบว่ามะเมี๊ยเป็นหญิงคนรักที่ไม่อาจทอดทิ้งกันได้ เจ้าแก้วนวรัตน์และแม่เจ้าจามรีก็ไม่ได้ว่ากล่าวให้ลูกชายเสียใจ แต่ก็มีท่าทีว่าไม่ยอมรับมะเมี๊ยเป็นลูกสะใภ้ ส่วนเจ้าหญิงบัวนวลคู่หมั้นของเจ้าน้อย เมื่อทราบว่าเจ้าน้อยพาเมียมาจากมะละแหม่งแล้ว ก็ขอถอนหมั้นเปิดทางให้เจ้าน้อยไม่เข้าร่วมเป็นปัญหาด้วย เรื่องนี้ยังได้ล่วงรู้ไปถึงเจ้าอินทวโรรส เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ และด้วยความวิตกเป็นอย่างมาก จึงได้เรียกเจ้าแก้วนวรัตน์พร้อมด้วยเจ้านายในราชวงศ์เชียงใหม่ไปปรึกษา เห็นว่ามะเมี๊ยเป็นคนในบังคับอังกฤษ ซึ่งกำลังมีปัญหากับสยามในเรื่องดินแดน เมื่อคนในบังคับของตนมาเป็นสะใภ้ของเจ้าอุปราช กงสุลอังกฤษอาจจะถือโอกาสเข้าแทรกแซง อีกทั้งทางกรุงเทพคงจะยอมไม่ได้ในเรื่องนี้ จึงควรจะจัดการเสียก่อนที่เรื่องจะขยายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงเรียกเจ้าน้อยไปพบ อธิบายให้ฟังถึงปัญหาที่จะตามมาจากเรื่องของมะเมี๊ยะ ซึ่งเป็นเรื่องที่รับกันไม่ไหวทั้งนั้น แม้เจ้าน้อยจะตัดใจจากมะเมี๊ยะไม่ได้ แต่ก็จำนนต่อเหตุผลที่จะโต้แย้งได้ ก็เลยบังคับส่งมะเมี๊ยะกลับพม่า
ความรักที่เคยฝันไว้ กลายเป็นเพียงความเศร้าในหัวใจ แม้จะต้องจากกันไปไกล แต่ความรักนี้จะอยู่กับเราตลอดไป ความรักแท้ที่เรามีต้องจบลงเพราะความต่างกัน เขาคือแสงสว่าง เธอคือความมืดมิด ฐานะทางสังคมที่ห่างไกลทำให้ใจเราไม่อาจเดินทางเดียวกัน แม้หัวใจจะรักกันเพียงใด แต่ความจริงไม่อาจฝืนได้ ในคืนที่ดาวพร่างพรายความรักของเรายังมีในใจ แม้จะต้องจากกันไปไกล แต่ความรักนี้จะอยู่กับเราตลอดไป
เจ้าน้อยสัญญาว่าอีก3 เดือนจะไปรับมะเมี๊ยะกลับ ทั้งคู่สาบานกันไว้ว่าจะไม่รักใครอื่น หากใครผิดคำสาบานขอให้อายุสั้น ตอนนั้นมะเมี๊ยะกำลังจะเดินทางกลับไปก็ก้มลงไปกราบเท้าเจ้าน้อยสามีสุดที่รักและด้วยความรักและอาลัยหลังจากนั้น มะเมี๊ยะก็เอาผ้าโพกผมออกแล้วสยายผมเอาผมมาเช็ดเท้าเจ้าน้อยเพื่อแสดงความจงรักภักดีบูชาสามีสุดชีวิต แล้วก็กอดขาร้องไห้ เจ้าน้อยเองก็ร้องไห้ทำเอาคนที่มามุงร้องไห้ไปทั้งเมืองด้วยความสงสารความรักของทั้งคู่ ด้วยเหตุนี้ไม่ว่าฉากความรักและความอาลัยระหว่างสองหนุ่มสาวในตอนเช้าวันหนึ่งของเดือนเมษายน พุทธศักราช 2446 จะโศกเศร้าสะเทือนใจจนใครต่อใครที่พบเห็นร้องไห้ตามเพียงใดก็ตาม แต่เรื่องจริงเรื่องนี้ก็ต้องจบลงเช่นนั้น ไม่ใช่เรื่องของกรรมเวร ไม่ใช่ศักดินาที่ต่างกันระหว่างคนรักทั้งสอง และไม่ใช่เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ต่างกันหรือประเพณี แต่เป็นปัญหาการเมือง การเมืองที่สยามกำลังกำหนดเส้นทางเดินของล้านนา และเจ้าราชบุตรเลือกที่จะเป็นฝ่ายยอมจำนน การเมืองที่พ่อส่งลูกไปเรียน ด้วยหวังว่าลูกจะมีความรู้ในเรื่องภาษาอังกฤษ สถานการณ์การเมืองในพม่าและนโยบายของอังกฤษ เพื่อลูกจะได้กลับมามีบทบาทในล้านนาต่อไป แต่แล้วความรักที่เกิดขึ้นและขัดแย้งกับปัญหาการเมืองก็ต้องพ่ายแพ้แก่การเมืองในที่สุด เมื่อกลับไปถึงมะละแหม่ง มะเมี๊ยได้มอบเงินที่เจ้าแก้วนวรัตน์และแม่เจ้าจามรีประทานให้เธอแก่พ่อแม่ แล้วเฝ้ารอเจ้าน้อยที่จะมาหาตามสัญญา จนเวลาผ่านไป3 เดือนกว่าก็ยังไม่มีวี่แววของสามี ส่วนเจ้าน้อยถูกเจ้าดารารัศมีเรียกตัวลงไปรับราชการที่กรุงเทพ ได้รับยศเป็นนายร้อยตรีเจ้าอุตรการโกศล และได้แต่งงานกับเจ้าหญิงบัวชุม สาวในตำหนักของพระราชชายา เจ้าดารารัศมีนั่นเอง เมื่อมะเมี๊ยได้ข่าวว่าเจ้าน้อยแต่งงานแล้วและกลับมาอยู่เชียงใหม่ เธอจึงเดินทางรอนแรมมาหา แต่ไม่ได้มาทวงรัก หากจะมาถอนคำสาบานที่ให้ไว้ต่อกัน เพื่อไม่ให้เจ้าน้อยต้องรับกรรมตามคำสาบาน แต่หลังการแต่งงานเจ้าน้อยก็หมกมุ่นอยู่กับการใช้สุราดับกลุ้ม และใจไม่แข็งพอที่จะพบมะเมี๊ยะ ได้แต่ส่งท้าวบุญสูงนำเงิน 800 บาทมามอบให้ และถอดแหวนทับทิมประจำตัวให้มะเมี๊ยะไปด้วย หลังจากวันนั้นมะเมี๊ยะก็เดินทางกลับมายังเมืองเมาะละแหม่งประเทศพม่า เพื่อกลับมาบวชชีที่วัดใหญ่ในเมืองเมาะละแหม่งตามความตั้งใจเดิมตั้งแต่นั้นมา หลังจากแต่งงานกับเจ้าหญิงบัวชุมได้เพียง 6 ปี เจ้าน้อยศุขเกษมก็ไม่เคยมีความสุขในชีวิตสมรส ท่านไม่สามารถหักห้ามความสงสารที่มีต่อมะเมี๊ยะได้ เจ้าน้อยศุขเกษมจึงยึดสุราเป็นที่พึ่งดับความกลัดกลุ้มอันเกิดจากความรักอาลัยในตัวมะเมี๊ยะ และเจ้าน้อยศุขเกษมก็ถึงชีพิตักษัยในพุทธศักราช 2456 ด้วยวัยเพียงแค่ 33 ปี หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปอีก 49 ปี จนถึงปีพุทธศักราช 2505 แม่ชีเมี๊ยะที่ครองเพศเป็นชี ก็ได้สิ้นอายุขัยอย่างสงบในวัย 75 ปี สุดท้ายความรักอันยิ่งใหญ่นั้นก็ยืนยง ที่ทำให้ผู้คนต้องตกตะลึง คิดไม่ถึงว่าเจ้าน้อยศุขเกษมจะรักมะเมี๊ยะ และมีใจให้หญิงสาวคนนั้นเพียงผู้เดียวอย่างเหนียวแน่นถึงเพียงนั้น และก็คงไม่มีใครคิดว่าสาวน้อยชาวพม่าคนนั้นจะมีหัวใจเพียงดวงเดียวมอบให้แก่ชายหนุ่มชาวเชียงใหม่ และเธอได้พิสูจน์ให้เห็นตลอดชีวิตอันยาวนานของเธอ ซึ่งความรักรันทดของเจ้าน้อยศุขเกษมกับมะเมี๊ยะ เกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่ปี แต่เป็นเรื่องที่เล่าขานเป็นตำนานมากกว่า 100 ปีแล้ว แสดงให้เห็นอานุภาพของความรัก ซึ่งเป็นเรื่องอิสรเสรีของหัวใจ ถ้าถูกครอบงำ กดดัน บีบบังคับเมื่อใด ก็จะเป็นเรื่องเศร้าสะเทือนใจเช่นนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ